สนับสนุนโดยตูมตามขนมอบกรอบรสข้าวโพดโคตรอร่อยพร้อมปลดปล่อยให้ลิ้มลองแล้ววันนี้ทุกร้านค้าดังทั่วประเทศ
ยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์อาจเป็นรายการที่คนไม่ค่อยสนใจสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเมื่อไม่นานมานี้เองมีเหตุการณ์ที่ควรจับตามองอย่างยิ่งเลยครับเพราะว่าเป็นที่ถูกพูดถึงของหลายสื่อครับหลังจากที่กองหน้าชาวไนจีเรียวัย 20 ปีครับที่มีชื่อว่ากิฟต์ออร์บันครับสร้างสถิติทำแฮตทริกไวที่สุดในประวัติศาสตร์รายการสโมสรยุโรปนะครับด้วยเวลาเพียงแค่ 3 นาที 25 วินาที เฉลี่ยก็คือยิงนาทีละลูกเลยครับวันนี้ครับขอบสนามจะพามารู้จักกับเจ้าหนูกิฟต์ออร์บันให้มากขึ้นนะครับและเมื่อคุณฟังคลิปนี้จบลงรู้เลยครับว่าเด็กคนนี้มันไม่ธรรมดาไม่ใช่แค่มาแล้วหายแน่นอนครับกิฟต์ออร์บันครับสร้างชื่อด้วยการทำแฮตทริกได้ในภายในเวลา 3 นาที 25 วินาทีนะครับโดยเกิดเหตุในศึกยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์นะครับในรอบ 16 ทีมสุดท้ายเลกที่ 2 นะครับเมื่อวันที่ 15 มีนาคมครับโดยออร์บันนะครับพาเกนครับบุกเอาชนะบาซักเซเฮียอิสตันบูลจากประเทศตุรกี 4 ประตูต่อ 1 ครับโดยการซัด 3 ประตูของเขานะครับเกิดขึ้นในนาทีที่ 31 32 และก็ 34 นะครับเป็นแฮตทริกที่ไวที่สุดในประวัติศาสตร์ฟุตบอลสโมสรยุโรปและก็พาทีมเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายได้สำเร็จนะครับซึ่งทำให้สถิติของกองหน้าหนุ่มชาวไนจีเรียคนนี้นะครับซัดไปแล้ว 5 ประตูจากการลงสนามเพียงแค่ 4 นัดเท่านั้นนะครับก็เป็นรองเพียงแค่ลูก้าโยวิชจากฟิออเรนติน่าแค่คนเดียวเท่านั้นนะครับโดยนับตั้งแต่กิฟต์ออร์บันนะครับย้ายมาร่วมทีมต้องบอกว่าเขาไม่ได้เพิ่งมาเปรี้ยงปร้างไอตอนทำแฮตทริกนัดนี้นะครับเขาฟอร์มแรงตั้งแต่ตอนเขาย้ายมาอยู่กับทีมแล้วครับเพียงแต่ว่าเริ่มเป็นที่ถูกพูดถึงจริงๆเนี่ยก็คือจากแฮตทริกนี้นั่นแหละโดยตอนนี้นะครับออร์บันนะครับลงสนามให้กับทางเกนไปแล้ว 10 นัดนะครับยิงไปถึง 12 ประตูครับนับตั้งแต่ย้ายทีมมาเรียกได้ว่าสุดยอดจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการยิงประตูชัยพาทีมชนะอันเดอร์เลตยิงประตูตีเสมอใส่อิสตันบูลบาซักเซเฮียนะครับแล้วก็อย่างในเกมรอบ6ทีมสุดท้ายนัดแรกนะครับอย่างที่กล่าวไปนะครับก็ยิง 4 ประตูในเกมเดียวนะครับใส่จูสเต้วาเรเกมนะครับก็บอกว่าสุดยอดจริงๆนะครับซึ่งก่อนนั้นนะครับกิฟต์ออร์บันนะครับก็ไม่ใช่เพิ่งมาเก่งครับแต่ว่าแกเก่งนานแล้วโดยก่อนหน้านั้นนะครับทางออร์บันเนี่ยอยู่กับสโมสรไบสัน FC ครับแล้วก็มาซบทีมสตาร์เบกในทีมลีกรองของนอร์เวย์ด้วยสัญญายืมตัวครับแล้วก็เพียงแค่ 3 นัดแรกเท่านั้นนะครับพี่แกก็ตะบันไป 10 ประตูครับกับอีก 3 แอสซิสต์ครับและก่อนจะบวกผลงานเพิ่มนะครับเป็น 19 ประตูกับ 7 แอสซิสต์จากการลงสนาม 25 นัดรวมทุกรายการนั่นทำให้เกนไม่รอช้าแล้วครับรีบควักเงิน 3.3 ล้านยูโรคว้าตัวเจ้าหนุ่มคนนี้เข้ามาสู่ทีมทันทีนะครับและต้องบอกเลยว่าจำชื่อเขาไว้ให้ดีครับกิฟต์ออร์บันครับนอกจากเป็นจอมถล่มประตูแล้วเขายังมีทักษะการเลี้ยงบอลที่ยอดเยี่ยมด้วยนะครับรวมถึงการจ่ายบอลที่น่าประทับใจเห็นได้จาก 7 แอสซิสต์จาก 25 นัดของเขากับทีมเก่าครับและยังมีการการันตีฟอร์มการถล่มประตูด้วยไปที่ไหน ก็ยิงยับนะครับนั่นจึงทำให้กิฟต์ออร์บันเริ่มมีข่าวได้รับความสนใจจากทีมใหญ่ในยุโรปนะครับตอนนี้มีทั้งมิลานมีทั้งนาโปลีก็อยากจะได้ตัวของเด็กหนุ่มคนนี้เช่นเดียวกันครับแต่สุดท้ายก็ต้องมาดูกันนะครับว่ากิฟต์ออร์บันนะครับจะรักษาผลงานได้ดีและก็จะกลายเป็นสุดยอดนักเตะในลีกยุโรปได้แบบรุ่นพี่คนอื่นๆหรือไม่น่าติดตามเหลือเกินครับสำหรับอนาคตของหนุ่มน้อยวัย 20 ปีคนนี้กิฟต์ออร์บัน
สนับสนุนโดยตูมตามขนมอบกรอบรสข้าวโพดโคตรอร่อยพร้อมปลดปล่อยให้ลิ้มลองแล้ววันนี้ทุกร้านค้าดังทั่วประเทศ